พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานวันตา อภิวาท วันตาอยู่ไหนอะ วันตาก็ยกขึ้นมาเลยมืออัญชลี
สวาก
คาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว
อิเมหิสักการเรหิ
รุน
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ตา อภิวาท นี่ เลื่อนไปเรื่อยอาจารย์ว่าไปกัน
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านามัสการพระธรรมวันตา อภิวาท อัญชลี
สุปฏิ
ปันโตภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์วันตา อภิวาท อัญชลี
ต่อไปอาราธนาศีล
อันธรรมยังเนี่ยอันธรรมยัง ไป
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปาคณมะคารังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อันธรรมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส
โย โสตถาคตโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตตเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวา เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามสั่งสอนสัตว์ โย อิมังโลกังสะเทวกังสมาระกังสะพรหมกังสันสมานะพรหมานิงปะจังสะเทวาปะโดสังสายะอภิญญาสัจจิกัตตวะภาเวติสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มาร และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม โยธัมมังเทเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ทรงแสดงธรรมแล้ว อาทิกัลยาณังไปรอในเบื้องต้น มัชฌิกัลยาณังไปรอในท่ามกลางปาริโยสนากัลยาณังไปรอในที่สุดสาตังสาปยัญชนะงกีวลาปาริปุณณัง
ปาริ
สุตตังพรหมจาริยังปากาเสสี ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัตตาพร้อมทั้งพยัญชนะ ตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งจะพบพระผู้มีพระภาคเจ้านะพระองค์นั้นตามังภะคะวันตังศิราสานามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าววันตา อภิวาท